สวัสดีคุณผู้ชมนะคะวันนี้นะคะอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
Kendo Kirin and Kinsan นะคะวันนี้นะคะจะมาทำคลิป
จะเริ่มกินกันกินกันนะคะ
ให้คุณผู้ชม comment ด้านล่างได้เลยนะครับคอมเมนต์ว่าอยากให้เราทำอะไรก็
ค่ะ
comment ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นข้อสงสัยอะไรแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็อยากให้เราทำคลิปอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ
คอมเมนต์มาได้
แล้วก็
กินนะ กินนะ
เหมือนให้เราทำ
กินนะคะเอาเล่นก็กินนะคะ
คลิปเหมือน ละครตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนละครตุ๊กตา
เล่นนะคะ
หรือไม่ก็รีวิวอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็กินอะไรโชว์นะคะ
บอก
หรือไม่อะไรก็นี้นะครับ
รีวิวอะไรอะ
หรือไม่ก็คลิปเอ่อไปวิ่งเล่นอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็คลิปฟุตบอลก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
คลิปเอ่อคลิปตลกตลกก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะทำแล้วนะคะคลิปตลกตลกใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็
วันนี้จะมาทำอะไรอ่ะ จะมาทำอะไรอ่ะ
แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเหมือนคลิปเล่นเกมอะไรแบบนี้เล่นตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำพวกอะไรแบบนี้นะครับใครยังไม่ไม่รู้ก็คอมเมนต์มาแล้วก็ แล้วก็ให้เราทำคลิป แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบอกนะครับว่าคลิปไหนนะครับอยู่อะไร โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ
วันนี้จะมาทำอะไร
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์
subscribe แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
บ๊ายบาย